เยอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของหงส์แดงลิเวอร์พูลขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในกุนซือที่สายตาแหลมคมมากที่สุดสำหรับการคัดเลือกนักเตะเข้าสู่ทีม วันนี้ SO Report by Sir-Oh จึงอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาร่วมตัดเกรด 10 นักเตะคนแรกที่กุนซือชาวเยอรมัน ซื้อมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ คล็อปป์ทำหน้าที่ได้อย่างน่าเหลือเชื่อนับตั้งแต่เข้ามาคุมทีมเมื่อปี 2015 และเขาก็นำสโมสรผงาดคว้าแชมป์ยุโรปเป็นสมัยที่ 6 ได้อย่างยิ่งใหญ่ และจ่อนำทีมยุติการรอคอยการคว้าแชมป์ลีกนานถึง 30 ปีลงได้ ทีมของเขาประกอบไปด้วยนักเตะฝีเท้าจัดจ้านมากมาย ซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ได้อย่างดีถึงการดำเนินงานในตลาดซื้อขายนักเตะ ตลอดจนการฝึกสอนนักเตะภายในทีม อดีตนายใหญ่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้รับความช่วยเหลือจากไมเคิลเอ็ดเวิร์ดส์ผู้อำนวยการกีฬาคนดัง และทีมงานซื้อขายของสโมสร ที่ช่วยกันเฟ้นหานักเตะที่ดีที่สุดเข้ามาสู่ทีม หลายคนอาจบอกกันว่าคล็อปป์ได้เวลาในการทำทีมนานพอสมควร จึงสามารถเฟ้นหานักเตะในแบบที่เขาต้องการได้ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์กิล ฟานไดค์หรืออลิสันเบเกอร์เป็นต้น ดังนั้นในคลิปนี้ผมจึงอยากจะพาเพื่อนๆ ไปย้อนดูเฉพาะ 10 นักเตะคนแรกที่คล็อปป์ดึงมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์เพื่อพิสูจน์สายตาที่เฉียบคมของกุนซือคนนี้ แล้วมาดูกันดีกว่าว่า แต่ละคนจะเข้าเป้าหรือพลาดเป้าอย่างไรกันบ้างทว่าก่อนอื่นขอเน้นย้ำกันตรงนี้เลยว่า เนื้อหาในคลิปนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ เพื่อนๆสามารถร่วมแชร์ความคิดเห็นกันได้ โดยไม่มีใครผิดใครถูก 1. มาร์โก้ กรูยิช ในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกันลิเวอร์พูลมีการดึงตัวสตีเฟน คอลเกอร์มาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวระยะสั้น ดังนั้นกรูยิชจึงถือเป็นนักเตะคนแรกที่คล็อปคว้าตัวมาร่วมทีมแบบถาวร เขาถูกซื้อมาจากเลสตาเบลเกรดด้วยสนนราคาเพียง 5.1 ล้านปอนด์ในเดือนมกราคมปี 2016 และกรูยิชก็เปิดเผยว่าเขาเลือกปฏิเสธข้อเสนอจากสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาเพื่อมาอยู่กับลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตามสิ่งต่างๆกลับไม่ได้เป็นไปอย่างที่เจ้าตัวคาดหวัง และเขาก็ได้ลงสนามให้กับทีมไปเพียง 14 เกม จากการลงสนามในทุกรายการ นั่นทำให้เขาถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับสโมสรอื่นแบบยาวๆ โดยเริ่มจากคาร์ดิฟซิตี้ต่อเนื่องมาอยู่กับแฮร์ธ่าเบอร์ลินตลอด 2 ฤดูกาลหลัง ดังนั้นคำตัดสินสำหรับการเซ็นสัญญาคนแรกของคล็อปป์ผมให้พลาดเป้าครับ 2. โจเอล มาติฟ มาติฟย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลในซัมเมอร์ปี 2016 แบบไร้ค่าตัวตามกฎบอสแมนหลังหมดสัญญากับอดีตต้นสังกัดเก่าอย่างชาลเก้ 04 พอดี เขาเริ่มต้นฤดูกาลแรกกับสโมสรได้อย่างดีเยี่ยมไม่ได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอในฤดูกาลแรกกับทีมแต่ฟอร์มของเขาก็เริ่มตกลงในฤดูกาล 2017-2018 เมื่อฟอร์มเริ่มรูดลงเช่นนั้นหลายคนจึงเริ่มเมินนักเตะรายนี้กันไปแล้วแต่สุดท้ายก็ต้องชื่นชมคล็อปที่ยังคงไว้เนื้อเชื่อใจในตัวเขาจนเรียกฟอร์มเทพกลับมาได้ในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้ว ในตอนนี้แม้เขาจะเป็นตัวเลือกรองจากโจโกเมสในอันดับตัวเลือกของปะกลังตัวกลางแต่เขาก็ยังคงมีส่วนสำคัญในทีมของคล็อปอย่างไม่ต้องสงสัย ดังนั้นคำตัดสินสำหรับมาติฟผมให้เข้าเป้าครับ 3. ญอริส คาริอุส คาริอุสย้ายจากไมล์05มาอยู่กับลิเวอร์พูลในซัมเมอร์ 2016 เช่นเดียวกับมาติฟและผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักเขามาก่อนด้วยซ้ำในเวลานั้น อย่างไรก็ตามคาริอุสได้รับเสื้อหมายเลขหนึ่งของทีมแต่เขากลับไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงแบบถาวรได้และต้องลองมาจนถึงช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล 2017-2018 จึงได้รับความไว้วางใจจากคล็อป แน่นอนว่าหากพูดถึงคาริอุสทุกคนก็คงนึกถึงนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี 2018 ที่ความผิดพลาดมหันต์ของเขาถึง 2 ครั้งทำให้ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายปราชัยต่อเรอัลมาดริด 3-1 ชวดแชมป์ไปอย่างน่าเสียดาย นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็ไม่ได้เล่นให้กับลิเวอร์พูลอีกและอนาคตของเขาก็ยังไม่รู้ว่าจะออกหัวหรือก้อยหลังกลับมาจากการยืมตัวยาว 2 ปีที่เบสิกตัส ดังนั้นคำตัดสินสำหรับคาริอุสผมให้พลาดเป้าครับ 4. ซาดิโอ มาเน่ มาเน่สัมผัสเวทีพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกตอนย้ายจากเรดบูลซัลซ์บวร์กมาอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันและเขาก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจอย่างไรก็ตามในตอนที่คล็อปยอมทุ่มเงิน 30 ล้านปอนด์ซื้อตัวเขามาร่วมทีมเมื่อซัมเมอร์ปี 2016 กูรูหลายคนก็ตั้งแง่ว่าเขาจะไปรอดหรือไม่กับการก้าวมาอยู่กับสโมสรใหญ่อย่างลิเวอร์พูลคำตอบของคำถามนั้นเป็นที่ประจักษ์แล้วในวันนี้เมื่อมาเน่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในตัวรุกที่เก่งที่สุดของโลกณเวลานี้ดาวเตะทีมชาติเซเนกัลกดไป 61 ประตูจากการลงสนาม 177 นัดจากการแข่งขันทุกรายการให้กับลิเวอร์พูลแต่เกมการเล่นของเขายังมีอะไรอีกมากมากกว่าแค่การทำประตู ดังนั้นคำตัดสินสำหรับมาเน่แน่นอนว่าต้องเข้าเป้าครับ 5. รักนาร์ คลาวาน คลาวานถูกซื้อมาจากเอาส์บวกในเยอรมันเมื่อซัมเมอร์ปี 2016 ด้วยค่าตัวน้อยนิดเพียง 4.2 ล้านปอนด์ซึ่งก็ถือเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงค่อนข้างต่ำตัวคล็อปแสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่ได้ดึงตัวเขามาร่วมทีมเพื่อให้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นในพรีเมียร์ลีกหรือแชมเปี้ยนลีกหากแต่ซื้อนักเตะเข้ามาเพื่อเป็นอะไหล่ของทีมมากกว่า อย่างไรก็ตามผลงานในช่วง 2 ปีที่เขาอยู่กับลิเวอร์พูลถือว่าน่าผิดหวัง แม้ว่าจะได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกไป 31 เกมก็ตาม เขาไม่สามารถโชว์ฟอร์มให้ผู้เป็นกุนซือไว้วางใจได้เลย จนสุดท้ายก็ถูกปล่อยตัวให้กับกายาลีในปี 2018 ดังนั้นคำตัดสินสำหรับคลาวานก็คือพลาดเป้าครับ 6. อเล็กซ์ แมนนิงเกอร์ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนอาจลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าแมนนิงเกอร์เคยมาอยู่กับลิเวอร์พูลเป็นช่วงสั้นๆ เช่นเดียวกับแฟนบอลส่วนใหญ่ที่คงรู้สึกช็อกเมื่อตอนได้รู้ว่าอดีตผู้รักษาประตูสำรองของอาร์เซนอลชุดคว้าดับเบิลแชมป์ในฤดูกาล 1997-1998 ยังคงลงเล่นอยู่ตอนที่เขาเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลแบบไร้ค่าตัวในซัมเมอร์ปี 2016 อย่างไรก็ตามบทบาทของแมนนิงเกอร์เป็นเพียงผู้รักษาประตูมือ 3 ของทีมเท่านั้น และนายด่านมากประสบการณ์ผู้นี้ก็ไม่มีโอกาสได้ลงเฝ้าเสาให้กับลิเวอร์พูลแม้แต่เกมเดียว ท้ายที่สุดเขาก็แขวนถุงมือไปตอนสิ้นสุดฤดูกาล 2016-2017 สำหรับรายของแมนนิงเกอร์ผมไม่ขอประเมินผลงานเนื่องจากเจ้าตัวไม่ได้สัมผัสยอดหญ้าให้กับลิเวอร์พูลเลย 7. จอร์จินิโอ ไวจ์นัลดุม ไวจ์นัลดุมถูกลิเวอร์พูลซื้อตัวมาร่วมทีมในซัมเมอร์ปี 2016 ด้วยสนนราคา 25 ล้านปอนด์หลังจากนิวคาสเซิลต้องตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกไป และเขาก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นนักเตะที่สมควรได้เล่นในลีกสูงสุดของประเทศ ไวจ์นัลดุมพัฒนาขึ้นมาต่อเนื่องตามลำดับ และในตอนนี้เขาได้กลายมาเป็นกำลังสำคัญของทีมไปแล้ว ค่ำคืนที่น่าจดจำที่สุดของเขากับลิเวอร์พูลก็คงหนีไม่พ้นการลงมาทำ2ประตู ช่วยทีมสร้างปาฏิหาริย์ถล่มบาร์เซโลนา 4-0 ในเกมรอบตัดเชือกแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ดังนั้นคำตัดสินสำหรับไวจ์นัลดุมก็คือเข้าเป้าครับ 8. โมฮัมเหม็ด ซาล่าห์ ซาล่าห์เคยล้มเหลวในพรีเมียร์ลีกมาแล้วกับเชลซี และแม้ว่าเขาจะไปชุบตัวกับฟิออเรนติน่าและ RS โรม่าที่เซเรียอาแต่หลายคนก็ยังตั้งแง่ว่าเขาจะดีพอลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลหรือไม่ ทว่าซาล่าห์ก็ใช้เวลาเพียงไม่นาน หลังย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ได้สนนราคารวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม 43.9 ล้านปอนด์ในซัมเมอร์ปี 2017 เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่านักวิจารณ์ทั้งหลายคิดผิด เขากดไป 32 ประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2017-2018 ซึ่งเป็นหนึ่งในการเปิดตัวที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ของการแข่งขัน จากนั้นเขาก็ยังคงเป็นตัวหลักของทีมต่อเนื่องมา และยิงได้เกิน 20 ประตู ตลอด 3 ฤดูกาลที่ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูล ดังนั้นคำตัดสินสำหรับซาล่าห์แน่นอนว่าเข้าเป้าครับ 9. โดมินิก โซลันกี้ โซลันกี้ถูกดึงตัวมาจากเชลซีในซัมเมอร์ปี 2017 แบบไร้ค่าตัว แต่เนื่องด้วยอายุของเขาที่น้อยกว่า 23 ปีทำให้ลิเวอร์พูลต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับต้นสังกัดเก่า ซึ่งตกลงกันได้ที่ 4 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตาม เขากลับทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวัง เมื่อทำได้เพียง 1 ประตู จากการลงสนาม 21 นัดในพรีเมียร์ลีก จนถูกขายให้กับบอร์นมัธในเดือนมกราคมปี 2019 ดังนั้นคำตัดสินสำหรับโซลันกี้ก็คือพลาดเป้า หากดูจากผลงานในสนาม แต่หากมองในเชิงธุรกิจ การขายเขาได้เงินถึง 19 ล้านปอนด์ก็ถือว่าเป็นสุดยอดดีล 10 แอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน แม้ว่าดีลการคว้าตัวไวจ์นัลดุมจะประสบความสำเร็จ แต่การซื้อตัวนักเตะจากทีมตกชั้นอย่างโรเบิร์ตสันมาจากฮาวในซัมเมอร์ปี 2017 ก็ทำให้คล็อปป์ถูกตั้งคำถามอีกแล้ว แต่โรเบิร์ตสันก็โชว์ฟอร์มสุดยอด จนกลายมาเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายที่เก่งที่สุดของโลกไปแล้ว ด้วยค่าตัวเพียง 8 ล้านปอนด์ทำให้เขากลายมาเป็นหนึ่งในการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดของสโมสรในยุคพรีเมียร์ลีกเมื่อเทียบกันแบบปอนด์ต่อปอนด์ ดังนั้นคำตัดสินสำหรับโรเบิร์ตสันก็คือเข้าเป้าครับ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างฝากความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ